ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มครับ
แต่จริงกับสิ่งที่ผมพูด เออ มีปัญหาทางด้านสื่อสาร ก็อยากให้ทุกคนรับ
นี่ครับผม สวัสดี เอฟ ซี คนคาเดมี่และยามแลง ชาแนล นะครับ อันนี้ก็ลุงของพี่ตี๋นะครับมาจากประเทศสเปนบาร์เซโลนานะก็ดีใจมากๆนะวันนี้ได้มาเจอโค้ชนพโค้ชเอกและเด็กน้องนะ
จากใจจากใจจากใจพวกเราจากใจพวกเรา
ครับผมก็มา แล้วก็มาขอบคุณเอ่อมามามอบนะ เงินนะครับสนับสนุนทีมเอกพลคาเดมี่นะครับในการพัฒนาและขับเคลื่อนนะครับ มาจากประเทศสเปนนะครับ
ก็
ถึงว่า
ใช่ครับ
จิตใจพี่เอกเข้มแข็ง เออนะ
แต่ว่าคนนพน่าจะแปลได้ประมาณนั้น
ครับก็เอ่อสิ่งที่
นะครับ
ให้ก็ให้ด้วยใจ
ใช่ครับ
อืม
อ่านะสิ่งที่ผมพอพอจะแปลได้
อืม
ก็มันไม่ได้ไม่ได้รู้รู้เยอะแต่ว่าก็พอรู้นิดหน่อย
อืม
ก็ด้วยด้วยชอบหาอะไรที่มันแบบ ความรู้รอบตัวใส่ใส่ตัวเราอ่ะเนี่ยเด็กๆไปคนรบเนี่ย ดูออกเป็นบางบางบางอัน เออเพราะถ้าเรารู้มันก็จะดี หาหาความรู้รอบตัวใส่เนี่ยที่มันไม่มีในตำราเรียนไม่มีในห้องเรียนเนี่ยจะดี อ่าพวกเราก็ขอบคุณเขาหน่อยอ่ะใครกัปตันใครอะไรก็นำนำกล่าวหน่อย
โอเคครับ
เพิ่มนำกล่าวขอบคุณ เขาหน่อย
ทั้งหมดตรง
นำกล่าวขอบคุณ
ครับผม
ก็เป็นตัวแทนขอบคุณ
ก็พูดไปเลยก็ว่าขอบคุณอืม
ขอบคุณครับที่อ่าเมตตา ทีมเอกพลแล้วก็น้องๆครับ ก็ เงินที่สนับสนุนตรงนี้ก็จะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดครับ
นี่นี่ดูพี่ตี๋นี่ครับนี่ ครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดน้ำหูน้ำตาผมจะไหลแล้ว
อ่ะ
พี่ตี๋นี่สามารถ น้ำหูน้ำตาผมจะไหลนะเปิดปลื้มด้วยความดีใจนะเนี่ยครับเขา นี่ยังไม่พอเอาอะไรอีก
เขาจะเอาโทรศัพท์ให้ผมหรือเปล่า
เอาไม่ใช่ อันนั้นนี่ไม่น่าใช่ นี่ เขาก็ มีอะไรให้ดูอีก มาจาก
จะไม่แน่นะในอนาคตพวกคุณอาจจะได้เป็นนักเตะสเปนก็ได้
อืม ครับเขามาจากประเทศสเปนแต่ว่าคุณลุงเขาพูดไม่ได้นะแต่ว่าสื่อสารเป็นภาษามือได้นะ
ก็ลุงของพี่ตีนะอยู่สเปน ไม่รู้นี่ เล่าให้เพื่อนฟังมาดิยังไง
พี่เอก
อ่า
ก็พูดว่าภาษาภาษาสเปนขอบคุณ
ยังไง
Gracias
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 อ่า Gracias
Gracias
อืมลุย Gracias Gracias Gracias
อันนึงนะครับ Bravo แล้วก็ gracias แล้วก็ bravo bravo แปลว่าชัยโย
อ๋อ
อ่าแล้วก็ตบมือเออ
อ๋อ
ครับผม
อ่าให้สัญญาณหนึ่งคน
แล้วก็
ให้สัญญาณหนึ่งคน ให้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามนะ
หนึ่งสองสาม
Gracias โอ้ครับผม Gracias bravo ครับผม
ครับผม
เนี่ยโอ้ดูครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับถ่ายอีกสักรูปหนึ่งเอาขออีกสักช็อตหนึ่งเออ
ถ่ายเป็นเป็นวิดีโอ
เป็นวิดีโอเอาอีกเอาอีกนะครับผมเนี่ย
อ่ะ เราพูดอีกรอบนะครับ
มันคือความประทับความประทับใจนะ
กาเซียบาวแล้วก็นะ
Gracias bravo.
เป็นลุงของพี่ตีนะครับมาจากประเทศสเปน
ครับมือนะครับ
วันนี้
เอามา
เขาก็
ครับ
ให้สัญญาณ
ทั้งหมดตรงทำความเคารพ
นำเงิน นะครับที่รวบรวมจาก
กา
อ่า กลุ่มของ คุณลุงพี่ตีนะมาสนับสนุนทีมเอกพลนะก็โค้ชเอกโค้ชนบก็รับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลับกับขอบพระคุณมากๆนะครับผม พอดีเลยนะครับเราก็ต้องใช้ในการขับเคลื่อนทีมในการพาน้องๆไปแข่งขันฟุตบอลในรายการต่างๆอยู่นะ
อ่าโอเคมา
โอ้โหน้ำหูน้ำตาจะไหลครับพี่
เสื้อไพ่กับว่าไอ้ มีความรู้ทางด้านนู้นด้วย
ครับผมสุดยอดเลยครับขอขอบคุณลุงพี่ตีดูนะครับดูพี่ตีสามารถ
โอเคมา เดี๋ยววันนี้
ให้มันขึ้นมาตรงนี้นะ
เจรจาภาษามือภาษาแต่พูดภาษาตามตรงก็ภาษาภาษาใบ้นั่นแหละครับ
อ่ะเดี๋ยวขอแบ่งเป็นสองรุ่นกันนะแบ่งเป็นสองสองฝั่งนะครับซ้ายขวา
พูดคือพูดใช้ภาษามือที่สื่อสารกันได้นะฮะเนี่ยโอ้น้ำหูน้ำตาจะไหลนะ